สวัสดีค่ะ FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้จะพาไปตามน้าอบน้าอบถูกเลขมาแล้ว14งวดพี่น้อง งวดนี้ได้มาแล้วนะคะ รับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไป กดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
งวดท้องถูกเลขหางวดหกงวดเลี่ยนกันเดี๋ยวนี้คลอดออกมาแล้วยังไม่ได้มาเพิ่งจะมาตามเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มายามใด
สวัสดีครับเร็วครับ
มายามใดบ่เห็น
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
จักเที่ย
ว่าสิจ้องไปลูกเคยวัดวัดก็ยิ้มมาแล้ว
ับ
เอ้
เอ้ย
ยเอ้ยกินเป็นแล้ว
เฮ้ยแขวมันขึ้นเลยเนี่ย
มาให้ยายกินน้ำแน่แล้วมาให้ป้ากินน้ำแน่
แขวขึ้นแล้ว เนาะ แม่แขวขึ้นแล้วคือหน่อย7 เดือนนะ
อ๋อ7 เดือนแล้วบ่
จ้ะ7 เดือนสิเข้า8
เฮ้ย
เด็กน้อย7 เดือนขึ้นนางอยู่ดีเลยปะ
เดือน
เฮ้ย <laughs> คือตัดผมขักแถว่า
มื้อนั้นว่าสิแวะมาได้ยินแต่ว่าไปสะพานเทพสุดาบ่
สปริงเลย
ไปสปริงเว ไปได้หยังมา
บ่ได้หยังไปหาเล่นหากิน
ไปเล่นน้ำ ป้าคือได้ไข่ทองคำหลายแท้ปะพุ่นนะ
อืม
ไข่ทองคำพี่น้อง
แม่เพิ่นมัก
แนมแนมมึงคักอะไรเนาะ
อ๋ออย่าบอกได้ว่าเอาไข่มาให้ลูกจับ
แม่นี่มักเลขก็เลยให้ลูกจับเลขพี่น้องเอ้ย
แม่มักเลข แต่ว่าจับมันแกะบ่ได้ก็เลยบ่เฮ็ดเลยแกะยากจังซี้นะ
ของเด่นบักลาขึ้นหลายให้ลูก
ตั้งแต่ออกมาคลอดลูกคนน้อยมานี่เคยให้จับเลขแล้วเทียบ่
บ่เคยให้จับอัน
อืม
แต่ว่างวดมันออก67โทรศัพท์อบอยู่ในเรือน
นี่คนนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อบสิเอาให้เบิ่งมันเขียน
ของเล่นพี่น้อง
บ่ คนน้อยนี่เขียนเลขได้
แม่น อัน
7 เดือนเขียนได้บ่ลูก
น้องมันอบอุ้มไปเล่นนำเนาะ
เอ้ ย
อันมันก็เลยเขียนเลขอยู่มันก็เลยเอากระดาษกับปากกาให้
อืม
นี่
หลานเขียน
เอ้า
อืม
เขียนห่าลางคนก็ตีอั่น556 หมู่อบตี567
อืม อื
อบก็เลยได้
ม มันออก867เนาะงวดนั้นเนาะ
แม่น
แล้วงวดว่าหันคือได้ยินข่าวว่าถูกอยู่
งวดว่างหั้นก็ถูกเลขอันหมู่มันจุดธูป
ถูกบนคือล่างงวดว่าหัน
จุดธูปได้ มันออกตัวใดก่อนว่างหั้น
ออกไอ้ 006กับ 94
94 ข้างล่างออก 94
94 ถูก94
ข้างบนถือออก606
606
94มันจุดธูปได้อิหยังวะ
เอ้า
94ลงท้ายนี่ล่ะ ก็เลยซื้อน้ำมันร้อยได้ร้อยหนึ่ง
ถ้าคลอดลูกมานี่รุดจักงวดไป
บ่
เอา
เอาเงินไปเก็บไว้ใส่เหรออุ้ยตกใจลูกข่อยอุ้ยมาแล้วก่อนเอ้ยลูกข่อยตกใจ
โอ้
โอ้
ย
ย มันตกใจ
โอ้ย ขอโทษขอโทษยายจามบาทเดียวหลานตื่นขึ้นมา
ยายจำบาเดียวไปเลยเหรอข่อย
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
โอ้
เอาไว้กินน้ำ
คือหูแท้เอา
ตกตื่นหยบมันตื่นไหมมันตื่นหยบเลย
ตื่นแล้วเนาะ
ป้ากินน้ำบ่มากิน
ตื่นหยบเลย
พอจามมาเพิ่นถือเลขว่ารู้จักเที่ยแหม
เอ้บักหลา
ถ้าคลอดลูกมา7 เดือนบ่ทันหลุดจากงวดพี่น้องเอ้ย
มาขอโทษครับ ของเล่นบักหลาคือลายแถววันนี้นะอู้รองเท้ากันนะ
ลูกเพิ่นได้ 7 เดือน
นะรองเท้ากันนะ
แป้งเธอคำนวณดู7 เดือนเนี่ยลูกได้7 เดือนคลอดลูกมาบ่ทันหลุดจากงวดนี่แสดงว่าถือมา14 งวดแล้วตินี่
จะเอาเงินไปเก็บไว้ใส่เหรอ
บ่ถูกหลายถูกพอได้ใช้ถูกเทื่อละร้อย 150
เพิ่นบ่ได้ซื้อหลายเด้ บ่ได้ซื้อหลายซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงแม่นบ่
แม่น จ้ะ
เอาคนหน่อยบ่ได้กินนมเจ้าติ
เลี้ยง
กิน
ผสมน้ำ
กินหมด
ย่านคนแปลกหน้าโอ้ยแป้งไปเฮ็ดหยังให้หลานย่านนะมึงดู
โอ้ยเจ้าเลยจำว้า
มาเหลียว บ่ได้เหลียวเบิ่งหน้าเฮาได้เหลียวเบิ่งหน้าเธอได้แป้ง
ยังลูกเฮ้ยเขาบ่ได้เฮ็ดหยังนะ
เหลียวเบิ่งหน้าโตบ่ได้มันก็ให้บ่ได้ให้ย้อนหน้าเฮาเด้
กินนมๆเร็วกินเสาๆเร็ว เอา อันยิ้มกันเร็ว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 
อายุหวานแล้ว
มาเฮามาเป็นมิตรกันเร็วๆน่ะยิ้มแล้วบาดนี้
คนใหญ่ที่เพิ่นเสียไปมาเข้าฝันจังซี่บ่ซุมื้อ
บ่มาเลย
ตั้งแต่น้องมาเกิดนี่บ่มาเลย
เขาไปเข้าฝันผู้อื่นบอกเลข214ไปบอกเลขเขาเจ้างวดมันออก14 41นะ
อ๋อจ้ะ
แสดงว่าบ้านไปเกิด
บ่ดอกมั้ง
แต่ว่าบ่บอกพ่อแม่
ลูกคนตายตอนอายุ13 ปีพ่อคนมีลูกคนเดียวพ่อคนนั้นเสียมันก็ปล่อยคนนี้เนาะปล่อยคนนี้ปล่อยท้องได้คนนี้นะ ตั้งแต่ก่อนลูกมาเนี่ย
งวดนั้นโอ้ก็ถือบนหลังแต่ว่าเขาเจ้าบ่บอก เขาเจ้าว่าเลขสิเคลื่อนเอาเลขก็สิเคลื่อนเจ้าก็อักเอาให้เจ้ารวยรวยจังซี่
บ่ยอมมาบอก
บ่บอก
แม่เจ้าแม่
ผู้ฝันก็บ่บอก
ลูกไส้เฮาไปบอกไปเข้าฝันแทนที่สิมาบอกเฮาเนี่ยเนาะเฮาเป็นแม่แท้ๆเนาะโอ้ยเนาะ
เขาก็จะเลขเคลื่อน
เลขเคลื่อนผมก็เลยว่าเขาให้เจ้ารวยก็ข่อยรวยว่าจังซี่งวดนั้นอบถือบนหลังเลย
เออ
64กับ41อบถือเลย
จ้า
เพราะว่าอบฝันได้อะ คนที่ก็เจ้าตายมันติดแต่กี้อบขายของเนาะ
แม่
จนติดหนี้อบ
จ้า
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามันมาซื้อของน้ำอบเพิ่นเลยว่าราคาของ140อบตัดเล่นแต่
อ๋อแต่ตัวเพิ่นน่ะตายแล้วอันบ่จ้ะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเป็นหนี้เจ้า
แม่น
เพิ่นก็เลยมาใส่หนี้เจ้านะตัว
140งวดมันออก041
เอางวดนั้นถึงสามตัว
จ้ะ
บ่ตัดเล่นแค่สองตัว
อ๋อ
สามตัวเลยบ่เอา
สามตัวบ่เอา
เฮ้ยเนาะ
สิเอาไว้เนี่ยเนาะ
หนาว
มันบ่คิดว่าสิถือบ่เคย
ราคาของ 140นะ
บ่เคยว่าถือเลขสามตัวจักเที่ย
เฮาก็คิดมักแต่สองตัวเนาะ
140บัดนี้เธอบัดไปซื้อ1441
1441 0110ซื้อหมดจังซี่นะ
4004แต่ว่าเลขสามตัวบ่เอา
บ่
แป้ง
บอกผมจะบ่กล้าบอก
ตัวอยาว่าหลานย่านเฮาได้ย่านโตเด้เบิ่ง
บ่เราหักข่อยมันเราเป็นมิตรกับข่อยคือหยังนิ้วนะจะเบิ่งเรายิ้ม <laughs> เราหัวพุ่นนะ
อ่ะแล้ววันนี้ฝันบ่บัดนี้ฝันว่าจังได
งวดนี้ฝันว่า
ฝัน ตั้งกล้องแล้ว
เขาเจ้ามาเก็บเงินค่าเนี่ยหมูนำ350
350กับ350โอ้ยคือมาตรงกับเลขข่อยแต่นวานนี่
เลขมันสิออกตัว
เลขข่อยเว้าลีเดอร์ ข่อยฟันให้ลูกข่อยตายข่อยให้ข่อยยังทำใจเดียวนี่ข่อยยังกินข้าวบ่ลงเลย เอาคุณแนมคักแท้ใจเป็นลูกเคยข่อยบ่ ลูกเคยเนี่ยข่อยได้ผู้หนึงได้ลูกเคยนั่นเลือกผู้หนึงมานี่
ตัดหนีเลยเป็นบ่ล่ะ
ตัดเลยว่า
35 30 50เน้นตัวได้บ่
อบซื้อ
สำคัญเด้
ซื้อซ้ำกันหมด
เด้อเด้อหลานจะว่าเด้อวันนี้ข่อยได้ลูกเคยบ้านกุดโดนเลยเด้อพี่น้องมานี่ ไปบ้านน้องแวงม่วงก็ได้ลูกเคยหนึ่งกุดโดนหนึ่งโอ้ยพอดีสองคน
ยิ้มใส่แม่แป้งแล้วยิ้มใส่แม่แป้ง
ขาดองแพงได้ลูกเออมาด ค่าดองแพงได้ลูก
แพงดอก บ่แพงดอก
อืม
ราคาของ
จ้ะราคาเขาเจ้ามาถามเอา
อันที่คนมาบอกนี่เป็นคนบ่เป็น
เป็นคนมาถามเอาค่าเนื้อ
บ่แม่นคนที่ตายแล้วแม่นบ่จ้ะ
ราคาเนื้อหมู
มาถามเอาค่าเนื้อหมู
อืม
อันงวดนั้นอันที่ว่าเพิ่นเป็นหนี้140เนาะที่มันออก 041อันงวดนี้เพิ่นมาถามเอาค่าเนื้อหมู
แม่น
พี่น้อง
ถือเด้อเพิ่น14 15งวดเพิ่นก็ถูกมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ข้อยก็สิไปบ้านใดข้อยก็สิไปหาดองบ้านนั่นแหละเนาะลูกยิ้ม
14 งวด
ถือเป็นปีกับถือมาแล้ว
ดู พุ่นน่ะเราถือเลขมาตลอดพี่น้องเอ้ย
ถือตลอด
อืม แต่ว่าเพิ่นถือ
อันสิพลาดก็พลาดแค่ละงวดสองงวดก็มาถือใหม่เทื่อบ่ถือ
แต่เพิ่นก็ซื้อบ่หลายพี่น้องเนาะ100 200เพิ่นว่าเอ้ย ยิ้มคักแต่ว่า
วังหันหมู่มันก็ถือ200,000 200,000จ้ะส่วนมาก
แต่ว่าส่วนมากคือเลขเจ้าของเนาะ ฝันเองจ้ะ
แต่ว่าก็สิเอาเลขหมู่มาให้ฝากแล้วเลขธูปหมู่นำ
แม่ อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะ
เขาเจ้าถือซุงวด
บ่อุ้ยว่าตามันแท้ลูกพี่
โอ้ยบ่อยู่นี่สิให้ป้ามาโค้งสุดท้ายอีกบ่
บ่นี่อบอันเขาจุดแล้ว
บ่ลูกพี่เฮาจั่งซี้เฮาเบิดอันนี้เดี๋ยว
ไปตัวใด
อัน
ก็ตั้งคลิปเอาคลิปหนึ่งตัวเนาะอันนั้นเขาเจ้าฝาก
บ่โอเลข
เอออันนี้คลิปหนึ่งเออ
อบนี่เราสิฝาก อบสิฝาก
อ๋อ
เออ
เพียเลขอบบ่เข้าเพียเลขธูปเข้าจังซี้
แม่นแม่นแม่น
โอ้ได้
นะ
จ้ะเออแม่นแม่นได้ได้
ได้ได้ได้
ลูกเคยข่อยบ่จับติหือ
ก็ยังว่าจับแล้วไข่แกะบ่ออก
จังได๋พวกบางคนว่าโอ้ยแม่เนาะ
แต่จุดธูปเลขลาวบางหันก็ยังบ่ถูกอยู่
บ่ บางคนสิว่าโอ้ยแม่น้องดาวไปบ้านได้คือเอาแต่ลูกเคยแหวนเด้อข่อยมีลูกสาวสองคน เนาะ เออ ผู้หนึ่งข่อยได้แล้วบ้านน้องแวงม่วงวันนี้มันวันคุณโดน <laughs> แต่ขาดองกับลูกเคิงนี่แพะ
เอาเธอบ่แปลลูกเคยเล่าบ่
บ่ เพิ่นน่ะว้ายเนาะเอ้ยยิ้มมันได้ยิ้มนะพี่น้อง
สรุปพี่น้อง แนวทางของน้าอบนะคะเพิ่นฝันว่า เขาเจ้ามาถามเอาราคาเนื้อหมูนะคะ
เออโอ้ย ไปเท่ากับปวดขาเดี๋ยวนี้
ขายเนื้อหมูให้ราคา 350 350นะคะเพิ่นก็ให้ตัด35
ไปยากมายาก
30 50นะคะเพิ่นบอกว่าให้ตัดหมดทุกตัวแล้วก็มักน้ำหนักเท่ากัน
ให้น้ำหนักเท่ากันมันว่า
นะคะ
เนี่ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อจ้านี่14 15 งวดเพิ่นก็ถูกมาแล้วเนี่ย
14 งวดซ้อนพี่น้อง 14งวดซ้อนแต่ละงวดเลขเพิ่นสิเป็นแบบนี้ละ
จ้า
แล้วเพิ่นก็บ่ซื้อหลายผู้ลางคนสิว่าซื้อ
เลขเพิ่นบ่หลายเด้อพี่น้องเลขเพิ่นจะมีส่ำนี้
มา14งวดคือบ่รวย เพิ่นบ่ได้ซื้อหลาย
บ่รวย
ซื้อพอได้
เพิ่นซื้อตัวละ
ตัวละ 150
ตัวละร้อย
พอเป็นสีสันบันเทิงบ่ถือเพิ่นก็บ่ทุกข์นะคะผู้ลางคนสิคอมเมนต์มาเด้
พอได้ใช้
พอได้ใช้ได้จ่ายพอได้ค่านมจ้ะ
อค่ะ
พอได้ค่านมค่าแพมเพิร์ส
ค่าแพมเพิร์ส
นะคะ
ถูกมาตลอด
ถูกมาตลอดแต่ว่าบ่ว่าสิหลายเออ
ได้ห้าได้สิบก็เอา
โอ้
พุ่นน่ะ
ย
เฮ้ย
ให้ FC ส่งมานำเด้อสิได้มาซอยค่านม
ครับเด้อครับ
น้องหยังน้อง
ครับน้องภูผาครับ
นางภูผาอุ้ยซื้อก็ซื้อภูผาพุ่นน่ะเบิ่ง
ภูผาโอ้ อ้ายเพิ่นชื่อว่าจั่งใดเนาะ
พอตเตอร์
น้องพอตเตอร์
ตื่นยะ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 
น้องภูผา
เอ้ยเห็นนะอาจารย์จ้าจ้าจ้า
เห็นตั้งแต่ตอนคลอดใหม่ๆจนฮอดปานนี้เนาะบ่ได้มาถ่ายจักเทื่อ
จ้าพุ่นน่ะ ไว้เนาะตอนนั้นเจ้าทายยังทองอยู่เลย
เพิ่นคลอดได้น้อยๆไปถ่ายอยู่เฮียนยาเพิ่นน่ะแล้วก็เท่าวันนี้บ่ได้นำมาถ่ายนะ
เด้อไอ้อ๋อเกินยาบนตีอยู่ข้างเกินพยาบาล
แม่นแม่น
ที่ว่าเป็นอันลูกเคยอันลูกเคยฝรั่งอะบ่
แม่น
จ้าเอ๋
แม่
ดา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 ว่ายิ้มขึ้นมาคนได้ยังนี่เฮ้ยเฮ้ย
มาก็ไปเลี้ยงซอยเพิ่นไป
โอ้ยสองคนกับสีขากันตายอยู่มันน่ะเนาะเนาะเออ
เออบ่นะเห็นบ่
เออ นี่แหละผัวเขาเองพอบ้านเขายังได้ลูกชายจะปิดไปนี่
บ่เฮาหาบ่เป็นหยังเฮาไป
อ่ะยัง
ไปหาแว่นเฮานึกว่าเฮาไปกินแว่นที่ร้านยายบา
เนาะ
มีจังได๋บ่ทันครบอยู่
ของป้าขอยคือเก่านาทีกว่า
ได้ลอตเตอรี่ยักใบแล้ว
ไอ้สี่หาใบ
ก็ซื้อตัวนี้บ่จ้ะ
ได้ตัวนี้บ่
จ้ะ ตัวนี้กับเด็กถูก
ตัวเลข
แล้วก็ฝันว่าคนเอาของมาให้บ่ซื้อไว้
กับฝันอยู่เมื่อคืนกับฝันว่ากินได้กินข้าวกับปิ้งไก่
อ่ะเลขเขาแล้วเลขเขาแล้ว
ติสนะ
นะพี่น้องเอ้ยต้นตำๆเลยเด้อพี่น้องเอ้
ซื้อไว้สี่หาใบแล้ว
ย ฝันว่าได้กินปิ้งไก่
สามห้าศูนย์35 30 50ฝันว่าได้กินเขาวกับปิ้งไก่เอาจัดไปเพิ่นถือ14งวดซ้อนบ่บอกกับบ่รู้เด้อนี่นะ
ก็ลูกเขาก็ลูกมาแต่ได้แหละแต่เขาบ่ได้มาหาเพิ่น
อยู่คนละหมู่บ้าน
อยู่คนละหมู่บ้านเด้อพี่น้องมันห่างกันหลายหลายนี่ก็บ่ได้กินทางเขาน้ำนี่มาใส่กินบ้านเพิ่นได้นี่ก็ได้นะลูกเนาะ
ยัน
นะลูกเนาะ
ค่าลูกน้อยก็เลย
เนาะเออ
มากวน
ป้ากันฮู้ว่าน้อยๆมึงเนี่ยเอ้ย
แต่สั่งแท้เฮ้ย
คนละสีแล้วเด้ครับอ้ายเพิ่นสิผิวดำอ้ายเพิ่นคนที่เสียน่ะผิวดำ
อันนี้ผิวอันนี้
อันนี้ขาว
เอาเอาเหล็กถูกน้ำบ่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว